hello everyone are you ready for English สว, brands, workers, วัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวิชาภาษาอังกฤษวันนี้พบกับครูบัวนะคะในวิชาภาษาอังกฤษวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ sport sport คือกีฬามาดูกันดีกว่าว่าจะมีกีฬาชนิดใดบ้างคำแรกคำนี้อ่านว่า diving Repeat after me. ผู้ตามครูบวนนะคะ Diving. Diving. Spell it. สกอรค่ะ D i v i n g. Diving. เก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่า Boxing. Boxing. Repeat after me. Boxing. Spell it. b o x i n g, boxing, ดีมากค่ะคำนี้อ่านว่า jogging, jogging, repeat after me, jogging, spell it, j o g g i n g, jogging คำนี้อ่านว่า volleyball volleyball repeat after me volleyball spell it v o l l e y b a l l volleyball เก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่า cycling cycling repeat after me Spell it C-Y-C-L-I-N-G Cycling ถูกต้องค่ะคำนี้อ่านว่า Swimming Swimming Repeat after me Swimming Spell it S-W-I-M-M-I-N-G swimming ดีมากค่ะคำถัดไป tennis tennis repeat after me tennis spell it T E N N I S tennis เก่งมากค่ะคำถัดไปคำนี้อ่านว่า golf golf repeat after me กอล์ฟสเปลล์ it G O L F กอล์ฟดีมากค่ะคำนี้อ่านว่า table tennis table tennis repeat after me table tennis Spell it T A B L E T E N N I S, table tennis. ตุ๊กตังค่ะ. Wa football. Football. Repeat after me. Football. Spell it. F O O T B A L L. Football. ถูกต้องค่ะคำนี้อ่านว่าแบดมินตันแบดมินตันสเป together สะกดพร้อมกันนะคะ B A D M I N T O N แบดมินตันเยี่ยมมากค่ะ ในวันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับชนิดของกีฬาไปทั้งหมด11คำแล้วอย่าลืมทําแบบฝึกหัดที่คุณครูได้โพสต์ลงเพจไปแล้วด้วยนะคะเจอกันในคลิปการเรียนครั้งหน้านะคะนักเรียนทุกคนขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนในคลิปนี้ค่ะ Thank you for watching Meet me in the next clip